สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเฮียฮงนะครับ ISUZU ซอแสงมงคลอยุธยาครับ เดี๋ยววันนี้เฮียฮงพามาดู งานง่ายๆนิดนึงครับหลังจากที่เราดูงานหนักๆกันมานานแล้วนะครับวันนี้เฮียฮงพามาดูที่รถ NPR นะครับ รถคันนี้ แตรไม่ดังเดี๋ยวเฮียฮงจะให้ดูครับว่าแตรไม่ดังเนี่ยเราควรจะตรวจสอบที่ไหน นะฮะบางทีอาจจะเป็นแค่จุดเล็กๆจุดเดียวนะฮะที่เรามองข้ามไปเดี๋ยวเฮียฮงให้ดูนะครับ นะครับตอนนี้คือ แตรไม่ดัง นี่ครับ ลูกค้าแจ้งมาครับวันนี้คันนี้แตรไม่ดังนะครับ วิธีการตรวจสอบง่ายๆนะครับเราไม่ต้องไปดูอะไรเยอะฮะเดี๋ยวเราไปเปิดที่แผงฟิวส์ แต่เหมือนเดิมครับเอ๊แผงฟิวส์อยู่ตรงไหนนี่อ่าช่างเชิญครับช่างอ่า นะครับอ่าเปิดเลยครับช่างอ่าแผงฟิวส์อยู่ตรงนี้นะครับนะอันนี้คือแผงฟิวส์นะครับทีนี้พอเราเปิดแผงฟิวส์ออกมาแล้วนะครับก็จะมีตำแหน่ง นะครับมีตำแหน่งอยู่นะครับ ให้ดูตำแหน่งนะครับที่ เอ่อไฟนะครับมันจะมีอยู่
ให้เทียบอย่างนี้เลยครับ
นะครับอ่า
ให้หาอย่างนี้เลย มันจะตรงกับตำแหน่ง
อ่า โอเคนะครับ
แล้วก็นับมาเลย
อ่ามานพดึงฟิวส์แตนหน่อยครับ โอเค
มันจะมีที่คีบตรงนี้นะครับ
นะครับมันจะมีที่คีบนะครับนี่ครับอ่า
จากอันนี้ถ้าเรานับอ่ะมันจะตรงกันเลย
นี่ครับให้วางอย่างนี้นะ นะครับ แล้วก็หา ที่เขียนว่าอะไรนะแต่นะครับนี่ครับ
แต่
ตำแหน่งนี้ครับเขียนว่าแต่ครับนี่ ฟิวส์ขนาดสิบห้าแอมป์นะครับอ่ะช่างดึงหน่อยครับ
เราก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนับง่ายๆแล้วก็มานับย้อนตรงนี้เหมือนกัน
อ่าตัวที่หก อ่านับเลยครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอเคดึงออกมาครับ
แล้วก็ดึงออก แล้วก็ทำการตรวจเช็ค ส่อง หรือว่าไง
ขาดไหมครับอ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับอันนี้คือฟิวส์ ของแตรนะครับ ก็ตรวจเบื้องต้นนะครับก็ส่องดูนะครับ ขาดครับ อันนี้ขาดแล้วนะครับตัวมันเล็กมากนะครับ อ่านะครับอ่ะเราจะเอาตัวใหม่ใส่นะครับ นะครับคือฟิวส์รถบรรทุกรุ่นใหม่ๆนะครับก็จะตัวเล็กลงเหมือนกับรถรถเล็กแล้วครับนี่อันนี้ฟิวส์ตัวใหม่ อ่ะใส่เลยครับช่าง ข้อควรระวังนะครับก็ตอนใส่ฟิวส์ก็กดให้สนิทนะครับ อ่านะครับกดเรียบร้อยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราบีบแตรกัน โอ้ใช้ได้แล้วครับนี่ฮะ นะครับ อย่างที่ยงบอกนะครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาเกี่ยวกับระบบไฟ ไฟหน้าไฟท้ายระบบแตรระบบปัดน้ำฝนนะครับอย่าเพิ่งไปทำอะไรนะครับให้ดูที่แผงฟิวส์ก่อน นะครับ อ่านได้เลยครับจะเป็นตัวหนังสือภาษาไทย นะครับตรวจสอบก่อนและดึงฟิวส์ออกมาดูนะครับถ้าฟิวส์ขาดให้เปลี่ยนฟิวส์นะครับแต่ถ้าฟิวส์ไม่ขาด แนะนำมาที่เฮียฮงครับต้องเช็คระบบไฟนะครับยังไงติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเฮียฮงจะคอยดูเช็คระบบไฟให้นะครับแต่ถ้าตรวจสอบเบื้องต้นแล้ว เป็นแค่ฟิวส์ขาดเฉยๆ ก็ซื้อฟิวส์เปลี่ยนได้เลยนะครับก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับอาช่างครับปิดแผงเลยครับช่าง นะครับ นะครับยังไงก็วันนี้ก็เป็นสาระดีๆนะครับ ไว้ให้ ทุกท่าน ดี ไอ วาย ทำเองกันได้นะครับ ยังไงขอบคุณมากนะครับที่ติดตามคลิปเฮียฮงนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ